ที่จังหวัดสงขลานะคะก็มีการเดินหน้าในเรื่องของการยกระดับฝีมือแรงงานค่ะโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง สงขลานะคะร่วมกันกับจังหวัดสงขลาค่ะเดินหน้าในการยกระดับฝีมือแรงงานช่างเชื่อมสู่มาตรฐานสากลสาขาการเชื่อมและตัดโลหะใต้น้ำด้วยไฟฟ้ารุ่นที่หนึ่งค่ะ นางสุริยพันธ์ ณ สงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะกล่าวนะคะว่าปัจจุบันภาคอุตสาหกรรมมีความต้องการแรงงานในอาชีพนะคะเป็นสาขาอาชีพช่างเชื่อมเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเป็นพื้นฐานในการ ในเรื่องของงานช่างอุตสาหกรรมที่มีความจำเป็นกับสถานประกอบกิจการทุกแห่งการเปิดการฝึกอบรมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเพิ่มทักษะแล้วก็เพิ่มโอกาสใหม่ๆในวิชาชีพที่ผู้เข้าร่วมค่ะสนใจอีกทั้งในอนาคตแรงงานเหล่านี้จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนและก็พัฒนาพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างแรงงานที่มีทักษะให้ตรงตามความต้องการของตลาดค่ะและทั้งนี้เองผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมถือได้ว่ามีคุณสมบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเรื่องหลักสูตรการทดลองลูกจ้างที่ทำงานประดาน้ำและสามารถลงทำงานประดาน้ำได้เพื่อที่จะสร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น